เผยสเปค REALME Buds Q2 มีดีไซน์เหมือนเดิม พร้อมความจุแบตเตอรี่ใกล้เคียงรุ่นก่อน เผยสเปค REALME Buds Q2 มีดีไซน์เหมือนเดิม พร้อมความจุแบตเตอรี่ใกล้เคียงรุ่นก่อน ล่าสุดทาง FCC ได้เผยข้อมูลการรับรองของ REALME Buds Q2 ว่าที่หูฟังไร้สายรุ่นใหม่ของทาง Realme โดยเผยให้เห็นถึงดีไซน์หูฟังที่ยังคงมีพื้นฐานมาจากรุ่นก่อนครับ ตามข้อมูลระบุว่าหูฟังรุ่นนี้มีรหัสโมเดลว่า RMA 2008 และจะใช้ชื่อว่า REALME Buds Q2 ครับ โดยให้ความจุของแบตเตอรี่หูฟังแต่ละข้างมาที่ 40 มิลลิแอมป์เท่ากับรุ่นแรกครับ แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลเผยถึงสเปคความจุของแบตเตอรี่เคสที่น่าจะมากกว่า 400 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนดีไซน์ของ REALME Buds Q2 จะมีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยครับ คือปรับตำแหน่งไมโครโฟนมาอยู่ส่วนขอบ โดยคาดว่าหูฟังรุ่นใหม่นี้จะมีการปรับปรุงในส่วนเคสที่เป็น USB Type C รวมถึงรองรับการใช้งานไร้สายอีกด้วยครับ